จริงๆต้องให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมทุกคน แต่ถ้าจะสักสักคนหนึ่งที่เซฟได้มันก็ต้องตองนะ
ครับ <laughs> ก็พยายามทำเต็มที่ครับ แล้วก็คือขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนมากจริงๆคือ วันนี้พวกเราทุกคนก็คือใส่กันเต็มที่ใส่กันเกินร้อยอยู่แล้ว แล้วก็พยายามเนี่ยสู้อย่างสุดความสามารถครับผม
วินาทีที่เซฟจุดโทษตอนนั้นนึกอะไรฮะ
คือพยายามพยายามมีสมาธิกับมันให้มากที่สุดครับผมแล้วก็คือ <laughs> คือก็ต้องดูในจังหวะที่เขาจะยิงในจังหวะสุดท้ายก็
อืม
มันมันก็โชคดีด้วยที่ยิงแล้วมาติดขา
อ่าฮะตอนที่เป็นรองเหลือเก้าคนนะฮะตอนนั้นคิดยังไงบ้างครับทีมเราฮะต้องอาศัยสามัคคีนะ
ใช่ครับคือคือเราต้องยอมเหนื่อยเพิ่มครับคือจังหวะนั้นเราโดนไล่ออกไปหนึ่งคนแล้วก็ เราก็ต้องพยายามที่จะมีสมาธิกับเกมรับให้มากที่สุดเพราะว่าเพราะว่าเขามีตัวมากกว่าเราแล้วเขาจังหวะเขาขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมาเยอะกว่าเรา
ครับ
คือเราก็ต้องพยายามมีสมาธิให้มากที่สุด
ยังสิบเจ็ดแต้มเหมือนเดิมนะ
ฮะก็ก็ยังดีที่ที่เราเรายังรักษารักษาระยะห่างของเขาไว้ได้ครับผมแล้วก็คือแบบนี้ผมคิดว่าเสมอไม่เสียหาย
ครับ
คือคือคือผมคิดว่าเกมนี้โอเคสำหรับเราแล้วก็คือยังไงขอบคุณกองเชียร์ทุกคนจริงๆฮะ
สองพันติด
ใช่ครับผมคือเมื่อวานเมื่อวานมาแล้วทีหนึ่งเมื่อวานมาเยอะมากแล้วก็แล้วก็กลับไปเพราะว่าฝนตกหนักไม่สามารถแข่งได้ก็วันนี้ก็ยังมากันเต็มอัฒจันทร์เต็มความจุอีกเหมือนเดิมขอบคุณจริงๆครับไม่ว่าฝนจะตกไม่ว่าจะตกแรงตกเบาขนาดไหนทุกคนผมมองว่าเป็นอัฒจันทร์เนี่ยคือยังยังยังอยู่ยังยืนเชียร์กันอยู่เลยก็คือขอบคุณมากๆจริงๆก็คือถ้าไม่มีทุกคนทุกคนวันนี้พวกเราเสมอไม่ได้แน่นอนครับผมคือผมคิดว่าถ้าไม่มีพวกคุณเนี่ยเราแพ้แน่วันนี้
ครับผมเจอกันที่ท่าเรือนะการท่าเรือ
ผมครับ ใช่ครับวันพุธก็ไปเยือนท่าเรือครับในในบอลโตโยต้าครับครับผมก็เป็นเกมที่ใหญ่อีกเกมหนึ่งก็ยังไงก็อยากจะฝากแฟนบอลทุกคนใครว่างใครมีเวลาก็ตามไปเชียร์ที่สนามท่าเรือครับผมผมครับ
ร้องเพลงให้เราด้วย
How was the game today? It's like you pleasure, get the pleasure and big match, you know.
Uh, super, so, uh, how, how you speak? Uh, super big match, super big day. Yes, difficult, difficult game. Uh, we, we play against a very strong team. This is uh, second game. We draw second time, and I'm very happy because uh, we stay in first position. Uh, next week, uh, next week we have maybe more difficult game than uh, today.
ครับก็วันนี้เป็น big match super big match นะครับ ก็เป็นเกมที่ยากนะครับบุรีรัมย์เป็นทีมที่ดี
อ่า
เล่นเล่นได้ดีนะครับ ก็ เสมอกับเขาสองครั้งก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรครับ เพราะตอนเนี้ย ยัง happy อยู่ที่ทีมเรายังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ
อ่าฮะฝากอะไรถึงกองเชียร์วันนี้มาสองวันติด
How's the fan today? You know they come two days straight.
Yes, yes. Big thanks for the fans, and we give maximum like like uh, always in the pitch, and uh, I think uh, the fans uh, look uh, nice game, big fight, and uh, I'm uh, pleasure for uh, I'm pleasure for the today.
ครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับแฟนบอลที่มาสองวันติดนะครับ วันนี้นักเตะทุกคนเล่นตามสุดความสามารถที่ตัวเองมีนะครับ ใส่เต็มที่นะครับ แล้วก็คิดว่าแฟนคงได้ดูเกมที่ยอดเยี่ยมเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่ดีมากเกมหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมที่มีการต่อสู้กันเยอะแยะมากนะครับ ก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับขอ
นี่ลุ้นดาวซัลโวแล้วนะ
Uh, score fourteen goals now. You maybe have a chance to win the highest goal.
No, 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 no. I doesn't matter who scored the goal. Believe me, doesn't matter. I'm very happy because I scored today, but for me important uh, this this draw, and we look forward and wait another uh, games. I want to be champion this year. I come to be champion.
ครับก็จริงๆ การยิงประตูเขาไม่ไม่ได้สนใจเลยนะครับเขาสนใจแค่ทีมชนะมากกว่านะครับ ไม่ใช่ไม่เป็นรายบุคคลรายตัวนะครับ ก็หวังว่าทีมจะเป็นแชมป์มากกว่าเป้าหมายสุดท้ายคือทีมเป็นแชมป์ครับเขามาที่นี่เพื่อจะเป็นแชมป์ครับ How you look the game today? You we get one point. Are you satisfied with that?
Uh, yeah. Uh, according to the game, I am satisfied because we also take a red card, but uh, we had many chances to, to finish it. But you know, I, I think we can be happy with one point, to be honest, you know.
ครับก็วันนี้ก็ถามว่าพอใจว่าพอใจนะครับ เพราะว่าเราเหลือเล่นสิบคนนะครับ จริงๆเราควรจะชนะนะครับเกมนี้มีหลายโอกาสมากครับผมมองย้อนกลับมาก็โอเคยังพอใจอยู่ครับ
But of course, we are Muangthong. We always want three points. So we are not happy, but we are satisfied.
Satisfied ครับก็คำว่าเมืองทองเนี่ยเราเล่นต้องการสามแต้มทุกนัดนะครับ ก็ไม่ค่อย happy แต่ว่าพอใจครับวันนี้ผลการแข่งขัน
ครับสุดท้ายจะฝากอะไรถึงกองเชียร์มาสองรอบสองวัน
What would you say to the fan? They come to two days straight, you know.
I really want to thank everybody because that shows how much love they have for the club and how much support they have. So I really, I can only I can only thank all the people that came and that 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 looked from from the, that look on the television. So I want to thank everybody and for the great support today. It was amazing.
ครับก็ขอขอบคุณมากครับวันนี้เพราะแฟนบอลได้โชว์มาให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีความรักกับสโมสรยังไงนะครับ แล้วก็โชว์ให้เห็นว่า support สโมสรแค่ไหนนะครับใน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 สนามนะครับ
เป็นอย่างที่คิดไหมฮะ ไม่ใช่เกมที่ง่าย แต่เราก็ผ่านมันมาได้ด้วยดี
ครับก็มันมีจุดเปลี่ยนเยอะครับเกมนี้ก็อย่างที่เห็นครับ เพราะว่าตอนแรกครึ่งหลังนี่เกเกมเราเรากำลังจะกลับมาเราได้ประตูเร็วแล้วก็แล้วก็ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะได้ใบแดงด้วยแต่เขาก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ใบเหลืองไปก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้จุดโทษได้ประตูเร็วอย่างเงี้ยนึกว่าจะกลับมาเร็วแต่ว่าก็เกมมาเปลี่ยนตรงที่เรามาเสียใบแดงแล้วก็เขาได้ลูกโทษแต่กวินก็เซฟก็ ถือว่าก็เราก็เหลือสิบคนถือว่าเราก็ช่วยกันได้ดีครับ เพราะว่ามันเล่นยากครับพี่เขาก็กดดันเราแล้วไม่ข้างบนเขาก็แบบมีแต่ตัวเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ซึ่งใดก็ไม่ใช่ความผิดของใดปิยพลเลยฮะ เมื่อต้องรับมือกับอาเชมปง ทุกคนลำบากใจฮะแล้วก็เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่
ใช่ใช่มันเป็นการตัดสินใจแค่ชั่ววูบแค่นั้นพี่มันมัน มันแบบว่ายังไงอะ นิดเดียวอะแล้วเขาก็มาให้แบบจริง ๆ ไม่ให้ก็ได้ผมว่านะก็เขาอาจจะมันเป็นความคิดของกรรมการในขณะนั้นด้วยครับ ก็ วันนี้เราช่วยกันได้ดีก็ถือว่าโอเคครับสำหรับแต้มหนึ่งถือว่า เราก็ยังยืนระยะห่างกับบุรีรัมย์ไว้ แล้วก็แมตช์หน้าก็ต้องสู้กับชลบุรีให้ได้เต็มที่ครับ
ของเกมวันนี้เรามีโอกาสทั้งเป็นผู้ชนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ได้คะแนนด้วยนะครับไคลแม็กซ์มาก
ก็มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเเวลาที่เจอกับทีม หัวตารางด้วยกัน นะครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้ก็เป็นเกมนึงที่เป็นสามแต้ม เราได้ก็ดี แต่ต้องไม่เสียนะครับก็จะลงด้วยหนึ่งจริงๆผู้ตัดสินวันนี้ก็มี <laughs> ก็ นี่พยายามเป็นเกาหลีเราก็พยายามจะเข้าใจเขาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราไม่ได้ใบแดง
ๆจุดโทษใบแดง
ไม่งั้นเราใช่ครับลูกนั้นใบแดงครับ แล้วก็ปิยพลบรรเทาโดนเหลือที่สองแล้วก็เสียจุดโทษ ก็ ครับแต่ก็ถือว่าพลังแฟนบอลเราวันนี้นะครับเอสซีจี Muangthong United ทุกคนนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยสู้ถึงแม้จะเหลือสิบคนก็ตามนะครับ ก็ ขอบคุณขอบคุณจริงๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เกมวันเดียวมันเป็นเกมมหากาพย์สองวันด้วย ก็ ขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ ที่ช่วยให้บรรยากาศเกมออกมาดีขนาดนี้ฟุตบอลอย่างที่บอกว่า จบเก้าสิบนาทีก็ต้องจบครับ เราก็คงต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ต้องให้แฟนคลับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินทางหลายร้อยกิโลสองวันครับ ก็มันเป็นเรื่องสุดวิสัยจริง match commissioner ยกเลิกเกมนะครับ แล้วก็แต่วันนี้ก็เห็นว่าเราได้ดูฟุตบอลที่ดีดีกว่าเมื่อวานอย่างแน่นอน ดีที่สุดครับก็สมเป็นเป็นเกมบิ๊กแมตช์ แล้วก็ เราจะมีภารกิจต้องทำต่อไป สิบแต้ม ที่มีอยู่สิบแต้มที่มีอยู่ในมือก็ทำให้เรามีความมั่นใจมั่นใจมากขึ้นที่จะไปบุกถิ่นฉลามนะครับถึงตรงนั้นก็เหมือนกันครับ เราต้องการสามแต้มจากที่นั่น เพราะตรงภารกิจเป้าหมายเราเราต้องการห้าแต้มจากสามนัดนี่ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นกลางสัปดาห์ต้องไปเยือนท่าเรือก่อนก็อยากให้กองเชียร์เราไปอย่างนี้อีกใช่ไหมครับพี่
โอ้ครับใช่ครับเราจะมีเกมโตต้าลีกครับ แต่ที่บอกว่าเราต้องการเป็นตัวเต็งคว้าแชมป์ทุกถ้วยของปีนี้นะครับ เรามีภารกิจที่ต้องไปทั้งถ้วยโตต้าลีกครับแล้วก็ถ้วยวิจัยคมเอฟเอครับก็หวังว่าทุกคนคงทราบผลการจับสลากแล้วผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีแห่งการ Return of the Champion ของเราได้ในที่สุด ครับขอบคุณครับ เรายังมี เส้นทางที่ต้องสู้ด้วยกันอีกครับ ก็ อยู่กับพวกเราต่อนะครับจนกว่าจะถึงวันชิงชนะเลิศทุกรายการครับ
คนนี้นะ เอาเลยเลยครับ Hey, how's Thai Thailand today? ไม่ตอบเลย
Why why not it a goalkeeper it not red card? Why? Professional wow.
คือศิวรักษ์รับแล้วหลุดไล่แป๊ะไปแย่แล้วก็โดนลวกลวกเอวคือถ้าไม่ลวกไอ้แป๊ะก็แป๊ะเข้า กับที่ปิยพลมาโดนเนี่ยมันเคสเดียวกันไอ้ไอ้ไดไอ้ไดนี่จังหวะนี้แล้วมันยังมีตองอีกจังหวะหนึ่งนะไอ้ตองรองอีกจังหวะหนึ่งนะ ไอ้ตองอยู่หลังไอ้ไดอีกนะ สองคนซ้อนอ่ะแล้วนี่มันเหลืองสองแดง
ไม่อาจารย์แต่ตามกติกาจริงๆเนี่ยมันควรใบแดงไหม
แล้วแต่ผู้ตัดสินเขาวินิจฉัย
เอา อ่าเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นประเด็นเดี๋ยวมีปัญหา
ไม่ใช่ที่มันเป็นกติกา
professional foul อาจารย์
ก็
มันเป็นกติกาเป็นกติกาต้องผู้ตัดสินเขาวิเคราะห์
ใช่
ครับ
โอ้ยอย่างนี้ผู้ตัดสินก็ทำอะไรก็ได้หมดที่
ขออนุญาต เขามาจากเกาหลีเขามาจากเกาหลี
ไม่เกี่ยวมัน